ว่าพี่อ๋อบอกว่าวันที่25จะเป็นวันเกิดของพี่อ๋อนะคะ แล้วก็ที่จัดที่เทิงภู
ไม่ใช่
เต่าเคียงภู
ร้าน
เตา
เป่า
เต่าเคียง
เคียง
เทียงภูนะคะ
ภู
ถ้าใครอยากไปก็ให้มาเซ็น
ชื่อ
ชื่อที่ร้านป้าซอนะคะยูทูบเบอร์ทั้งหลาย
ครับ
ค่ะ
หรือว่า FC ทั้งหลายก็ได้ค่ะ ให้มาเซ็นนะคะว่าจะไปกันกี่คนให้มาเซ็นชื่อที่นี่นะคะ
จะได้ทราบจำนวนคน
จะได้ทราบว่าจำนวนคนไปค่ะ
มีการจัดรถให้ไหมคะ
มีอันนี้ป้าไม่รู้เหมือน
ไม่มี ตอบเลย
เดี๋ยว
กัน
รถก็ไม่ยาก
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาจักรยาน
อ๋อ จ้าจักรยานไปได้นะคะ
ของป้าแตนลงมาให้คนละคันคนละคัน
ใช่ ใช่คนละคัน
มันจะขึ้นภูได้ไหมเนี่ย
ใช่ ยายซอจะไปกับยายเฟื่องนะ
งานเริ่มกี่โมง
อ่าฮะ
ซ้อนท้ายกันไป
ไปกันจีบ
ดูหุ่นแต่ละคนก่อนนะคะ
งานเริ่มกี่โมง
นำเริ่มตั้งแต่ 5 โมงเย็นค่ะ
ว่าจะปั่นไหวไหม
5 โมงเย็น
ถึง4 ทุ่ม
อ๋อ5 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
จ้า
โอ
ป้าตุ๊กสวัสดีค้ร
เป็นวัน
จ้า
ับ
คล้ายวันเกิดพี่อ๋อ
ใครจะไปก็มาลงชื่อนะคะว่าอยากจะรู้ว่า
ไอซันบอกว่าเสือตาม 1,000นะทั้งโชว์จบจอบ
จะมีจำนวนคนเท่าไหร่
เป็นโต๊ะจีนนะคะ
คุณพรชนกคุณนภันสวัสดีครับ
ก็คงไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขามีเขาจัดเลี้ยงนะคะ ก็คงม
คุณบัวนะคุณรสสุคนสวัสดีครับ
ีกับข้าวกับเครื่องเหมือนที่ว่าที่เราเคยไปกินกันนั่นแหละมั้ง
คุณรพินแสนสุข
จำกัดคนไหมคะป้าซอ
ไม่จำกัดค่ะ
คุณบุษบาสวัสดีครับ
แล้วกินเช็คชื่อเฉย
เลี้ยงไม่อั้นครับงานนี้
เลี้ยงไม่อั้นค่ะ พี่อ๋อไม่ได้พูดนะแต่จะซอพูดเอง
วันเกิดพี่อ๋อนะเป็นวันเกิดนะพี่อ๋อเขาเรียกวันเกิด
ๆแล้วเดี๋ยว แล้วสามารถเราห่อกลับมากินบ้านได้ด้วยไหม
อันนี้ก็คงจะได้อยู่ค่ะ เพราะว่าที่ไหนก็ห่ออยู่แล้วอ่ะ ไม่ได้น้ำก็เอาเหล้าค่ะใส่
ไม่ วันนั้นได้ยินข่าวว่าอย่างนี้
คุณ การ
ก็เอาน้ำอีกอันนึง
ว่า
ไม่ได้น้ำก็เอาน้ำ
ที่เช็คจำนวนคนเนี่ยเขาจะผัดข้าวให้คนละกล่องคนละกล่อง
กาแฟ เลยแต่
อ๋อถ้างั้นก็
อ๋อเหรอ จ้างป้าซอใช่ไหม
สั่งยายซอดีกว่าไหม
เลยเต่างอยถ้าเราไป
จ้างใช่
ซ้าย
เออสั่งยายซอดีกว่าไหม
ที่จริงน่าจะสั่งป้าซอเนาะ
ไปสามแยก
เออถ้าสั่งยายซอดีกว่าไหมคะ
อืม
เพราะว่าเลย
ถ้าอย่างนั้นก็
เลยวงเวียนตรงไปผ่านปั๊ม
อยากให้รู้ว่า จะได้โทรไปสั่งทางงานก็ถูกว่ากับข้าวเนี่ย
ถ้าสกลเราเลี้ยวซ้ายถูกไหม
จะสั่งมากี่กล่อง
อันนี้ตรงไปอีก
คือเมนูจะเป็นข้าวผัดอเมริกัน
อ๋อ อ๋อเหรอ
โอ้
ใส่กล่องให้คนละกล่องก็
พรุ่งนี้
ผัดจากอเมริกันเลยใช่
คิดหนัก
เริ่ม 5 โมง
ไหม
คิดหนักก่อนนะคะ
กระดาษมาค่ะป้าซอ
ไม่
คิดหนักเพราะอะไรจะปั่นจักรยาน
ไม่อาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่อาจจะมีเซอร์ไพรส์อยู่
ไม่คิดหนักตรงที่ว่าจะปั่นจักรยานไปกินข้าวผัด
เป็นวันเกิดพี่อ๋อนะผมเป็นวันเกิดพี่อ๋อนะวันพรุ่งนี้นะตรงกับวันที่ลงชื่อ
อยู่ที่นู่นใช่ไหมคะ
ก็ให้มาลงนะคะ
ที่ร้านป้าซอ
ใครอยากไปก็มาลง
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะ
ถ้าใครไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ค่ะแต่ป้าซอก็ยังไม่มั่นใจว่าจะมีรถมาไปหรือเปล่า
ตรงกับวันเกิดพี่อ๋อ
ถ้ามีรถก็ป้าซอก็อาจจะไป
คือใครสะดวกก็ไป
ใครมีใครสะดวกก็ไปจ้า
ก็หาอยากให้มาแจ้งก่อน
ก็เดี๋ยววันนี้ยังไงก็เดี๋ยวผมวันเสือนะไปบอกนะไปขออนุญาตป้าแตนเนาะเอา
รถหาวิธีเอาไปเอง
เพราะว่ามันต้องเขาต้องจะได้เต
จักรยานลงมา มาเติม ลมให้เรียบร้อย
รียมอาหารเตรียมคน
เพราะว่า
โอเค
บางแบนหมดแล้วมัน
เรื่องปัญหาของรถก็
เราต้องเช็คอะไรวันนี้แหละจะได้
หา
ไหน
พร้อมในการ
กันไปเอง
ป้าซอ
ปั่นไป
เนาะ
ลงรถตรงไหนคะ
สำหรับคนที่ไม่มีรถยนต์ไป
สวัสดีน้องเสือ
สำหรับคนไม่มี
ก็ปั่นจักรยานไป
เพิ่งเห็นเลยหรือมาถึง
รถก็ ติดรถไปกับ
ขอบคุณนะคะ
4 ทุ่ม
คนที่มีรถ
ที่แนะนำจักรยาน
แล้วเมื่อคืน
เนาะ
ค่ะ
นี้ลุงฟังถึงเที่ยง
พี่นานา
เฮ้ยอย่าไปมองไปถ้า
คืนครึ่ง
ครับ
ไม่มีจริงๆก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ไปหากระดาษมาให้เขาลง
ใช่ครับผม
ก็ได้เนาะนี่แล้วมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ
พี่เสือมาถึงเที่ยงคืนครึ่งนะเมื่อคืนนี้นะ
มอบหน้าที่ไปหากระดาษให้พี่ mana
โอเคนะครับสำหรับคลิป
มาถึงเที่ยงคืนครึ่งนะ
ครับผม
นี้ก็ขอจบลงเพียงนี้
ครับ
เอา
ครับ
เดี๋ยวจะหากระดาษมาลงชื่อเนาะ
ก็วันนี้ก็พี่ mana มาแจ้งข่าวแล้วนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่
อ่ะ ทนายสองนะ
เอาไปของทนายสมเกียรติเหรอ
ออนะคะวันที่
ช่วยขับนะเพราะพี่เสือขับเป็นแต่
5 นะคะธันวานี้นะคะ
มีสองงานชนกันนะเรียก
ก็
วันนี้วันที่
เอาจะไปงานไหน
ให้แต่
วันนี้ 24 แล้ว
ก็ ก็โดดไปโดดมาไงเหมือน
24ก็พรุ่งนี้สิ
ก็วันพรุ่งนี้
FC เลย
พรุ่งนี้
ก็อยากให้พี่น้องยูทูบเบอร์ไปทาน
เออ
เขาถึงอยากให้ลงชื่อ
ด้วยกันนะคะก็
เอ้า
สรุปชื่อ
แต่ว่าคอนเทนต์คือให้ปั่นจักรยานไปนะครับ
5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ
25ไหน
เราจะ
จักรยานมันยางแบน
25 นี้เหรอ 25 พรุ่งนี้เหรอ
ก็มีข่าวดีแล้วนะค
ใช่ไปเรื่อยเลยพี่
มันฟิวหมดแล้ว
ะ
ให้ปั่นจักรยานไปงาน
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงนี้นะคะ
เอาไปไว้ข้างบนอย่างนั้น
จากนี้ไปเคียงภูน่าจะ 20กว่าโลอยู่มั้ง
ตอนเช้าเสือป้าตู
ช่องเฟื่องบุญชู
ปั่น
สวัสดีครับพรุ่ง
Channel ด้วย
จากที่ไหนครับพี่
นี้
นะคะขอบพระคุณ
อ๋อไอพี่
วัน
เดี๋ยวยายซอจะ
ค่ะสวัสดี
เดียวกัน
ไปกับยายเฟื่อง
ค่ะ
ที่นอนนาที่เดิม
ไปกับยายหนูนา
นอนนา
ไอ้นอนนา
อืม
เคียงภูมันอยู่ตรงไหนเหรอคะพี่
งานวันเดียวกันนะครับผมใครสะดวกไปที่ไหนก็ไปที่
mana
ฮะ
นั่นนะ
มันอยู่ตรงไหนอะเคียงภู
ใช่ จ้า
คือมันเลี่ยนไป
ข้างล่างเหรอแล้วข้างบน
ภูนู่น
แต่เราไม่มีรถนะเราจะไป
ออกเลยเตางอยไปนู่นน่ะ
เอาเหรอ
ยังไงนะ
เออ
อ๋อถ้าเราแยกไปสกลเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ต้องอาศัยเขาไปนะ
ใช่
แต่เราตรงไป
ก็อาหารก็จะมี
ทำงานท่านทนายใช่ครับผมนะฮะวันเดียวกัน
ผัดกะเพราหมูสับนะฮะ
วันพรุ่งนี้วันคริสต์มาสเหรอ
แล้วก็
วันคริสต์มาสน่ะใช่
ต้มยำหมูนะฮะ
คุณอ๋อเกิดแต่วันคี
แล้วก็จะม
ริสต์มาสเลยเหรอ
ข้าวผัดอเมริกันเนาะคนละกล่องคนละกล่องแกะแล้วก็กินแล้วก็กลับ <laughs> แล้วไปอวยพรให้พี่เขาแล้วกลับมานะใคร
มาที่ไหน
จะกลับมาก็เลยไปต่องานทนายสมเกียรติต่อก็ได้
อืม
เอ๊ะทำไม FC บางท่านบอกว่างานท่านทนายเงินเสียเงิน 1,000 บางคนบอกฟรี
อ๋อใช่ใช่เห็นได้ข่าวมาแบบนั้นไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอม
ไหนเขาบอกว่าโต๊ะละ 6,000
รอกินข้าวผัดกับป้าซอนะคะแต่
อ้าวยังไงอ่ะ
ไม่เข้าใจ
ป้าซอ น่าจะทำอย่างอื่นให้
อ้าว
ไม่ค่ะได้
โอเคครับ
ถ้าเสียคนละพันเราไปสองมันก็ 2,000 แล้วเราก็
ไม่ทราบนะฮะตกลงใครทราบบ้างว่าตกลงงานท่านทนายนะฮะ
คงไม่มีตังค์อ่ะ
ไลฟ์สดไปด้วย
เสียค่าตั๋ว 1,000 หรือว่าฟรีนะฮะตอนนี้เริ่มสับสนข้อมูล
ยังไม่ได้ไลฟ์เลยวันนี้หนาแค่
FC บอกมาไม่เหมือนกันนะฮะตอนนี้มี
เออ
ชัด
สอง
ไม่เขาไม่ได้เลี้ยงพวกเราเขาเลี้ยง FC
เขาเลี้ยง FC
เออ
แล้วถ้ายูทูบเบอร์ไปล่ะประเด็นนี้
ก็เสีย 1,000เหมือนกัน
อ๋อเสีย 1,100 คือ
ให้ก่อนนะคะเดี๋ยวนะ
FC ที่มาก็เสีย 1,000 ถ้ายูทูบเบอร์ไปก็เสีย 1,000 ถูกไหม
เห็ดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไฟก่อน
แล้วต้มอะไรอยู่ครับ
ถูกต้องโต๊ะละพัน
วันนี้จะซุปเห็ด
โต๊ะคนละพัน
ซุปเห็ดกระด้างโอ้คนเตรียมเห็ดไว้ซุป
งั้น
นั่นเอง
งานทนายคงไม่ได้ไป
พี่เฟื่องโทรถามพี่ทนายว่าที่ยูทูบเบอร์ไปเสีย 1,000 จริงไหมพี่เฟื่อง
เออเราก็ปั่นจักรยานไปที่นู่นดีกว่างานพี่อ๋อ
ไปเคียงภูเนาะ
โทรหาเลย
รู้นะเนี่ยว่าต้องนึ่งก่อนห่อหนูนึกว่า
ไม่มีเบอร์โทร
อย่าลืมนะพี่ mana ลงโกโกไลท์ให้ด้วย
ต้มเอา อ๋อโอเค
โอเคได้
มันเรา
FC บอกแล้วนะงานท่านทนาย YouTube ไม่ต้องเสียเงินครับผม
เอาเหรอ
เฉพาะ FC เท่านั้นเฉพาะ FC ที่ไปร่วมงานนะครับผม
ก็วันที่ 25มันชนกันแบบนี้จะไปทางไหน
เฉพาะ FC ที่มาร่วมงานนะครับผม
อืม
ไปงานละชั่วโมงก็ได้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
อยู่สัก